เฮ้ย กลับมาในเวอร์ชันเก่าชีวิตร่มรื่นขึ้นไม่มีหมู่บ้านไม่มีอะไรต้องทำเองใหม่ทุกอย่างเลยเฮ้ยเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ เฮ้ย ฉันนะโอเคขุดฐานแล้วขึ้นไปกว่านะเดี๋ยวนูบจะรอนาน โอเควันนี้เราก็ทำการเริ่มปลูกพืช ปลูกผักแล้วก็เลี้ยงสัตว์นะเฮ้ยเอาชีวิตรอดในคืนแรกมันไม่ยากเอ้ยมันไม่ง่ายเลยไม่ยากบ้าอะไรโคตรยากเลย เฮ้ยผมว่าลุงสมิธได้กลับมานะลุงสมิธ เฮ้ยเอาละอะไรต้นไม้ กระจก เอาทำเพื่ออะไรฮะเฮ้ยเอาละ บ้านจ๋าพี่มาแล้ววู้ ไอ อ่ะเอ้าว่าไงนุ๊บว่ายังไงเพื่อนโอ้ยยังไงโหเป็นไงฟาร์มเป็นไงเพื่อนโอ้ฟาร์มก็ดีขึ้นเยอะเลยเพื่อนนะมีทั้งอะไรอ่ะมันฝรั่งแครอทแล้วก็ข้าวโหเยี่ยมเลยเนี่ยแต่รู้สึกว่ามันควรจะโตเยอะกว่านี้นะทำไมอ่ะนุ๊บรู้สึกเหมือนมีคนขโมยไปเลยอ่ะ คนขโมยอ่ะเฮ้ยคงไม่ใช่คนที่เราจ้างมาหรอมั้งก็คงไม่นะมั้งเราก็ให้ค่าจ้างเขาอยู่เขาดูแลพวกสัตว์ไปเขาก็ไม่น่าจะไปยุ่งนี้นะ นั่นดิ เอาเป็นว่ารออีกสักคืนดีกว่าถ้าอีกคืนเนี่ยมันมีคนมาขโมยต่อเราทำการเผด็จการนะเผด็จการเลยเพื่อนโอ้โหงั้นเลย งั้นเลยเฮ้ยโอเคเดี๋ยวไปเผาแร่นะได้เพื่อนได้เลย อ่ะใช่มีสะใภ้ที่บ้านนะเซอร์ไพรส์เหรอคืออะไรบอกผมที อย่าบอกได้มันเป็นฮะ ลุงโอ้ว่ายังไงร้านรักแต่ลุงทำไม <laughs> สภาพลุงโอ้โหเป็นยังไงลุงพอดีว่าลุงเนี่ยพอดีว่าลุงอะไรคือลุงพอดีว่าลุงเนี่ยมาในเวอร์ชันเก่าไงล่ะเวอร์ชันใหม่พอดีลุงใส่เสื้อกั๊กใช่ไหมใส่เสื้อช่างเนี่ย อ๋อคือเหมือนผมไม่นี่ปกติจะมีอะไรตรงมือตอนนี้หายหมดเลยก่อนหน้าเวอร์ชันเก่านี่แหละเอ้ยมันก็จะสบายตัวหน่อยๆนะโอ้ยอย่างไรลุงเอาเดี๋ยวลุงจะมาตีเหล็กกลางบ้านผมเลยลุงน่านะถือมันไม่มีที่อื่นแล้ววางเลยทำไงได้อะ ก็จริงของลุง โอเคลุงผมมีแร่เหล็กนะลุงนะเผื่อลุงไปใช้ลุงโอ้ขอบคุณแร่เหล็กนะหลานเอ้ย โอ้ยนะเผาแร่ทองอีก เฮ้ยโอเคไปดูสัตว์น่ารักของเราดีกว่าสัตว์น่ารัก เอ้ยเป็นไงบ้างพวกนายสองคนน่ะ อ๋อ มันเสียงอะไรเมื่อกี้อ่ะอ๋อเมื่อกี้มันเสียงออกรถไอ้ข้างบ้านมันจะเลยนะโอ้นะพวกเราก็ดูแลอย่างดีนะโอ้พวกเราดูแลดีนะโอ้โหเป็นไงขอดูหน่อยแม่เป็นไงวัวสุดน่ารักขอดูหมูหน่อยหน้าตาหมู หมูสุด <laughs> หมูสุดน่ารักโอ้โห สุดยอดเลยเอาล่ะดูแลดีๆนะเดี๋ยวเอาข้าวให้กินโอ้เลยเลยเลยโอ้เลยเลย เยี่ยมเลยอ้าย เฮ้ยทีนี้ไปเอาข้าวมาให้สัตว์ดีกว่าจะได้ปั๊มกันเฮ้ยจะได้แบบว่าแบบรวมร่างกันผสมพันธุ์กัน ถามเพื่อนทำไมนายเลี้ยงหมูเพื่อนเฮ้ย นายคิดหมูแล้วประโยชน์เหรอเออรายประโยชน์ก็น่าจะให้เนื้ออย่างเดียวไม่ทำอะไรเลย คือในที่ดีนะเพื่อน พวกหมูเนี่ยคือให้เนื้อก็จริงแต่โอกาสให้เนื้อคือน้อยมากๆเพื่อนนะบางทีดอกแค่ชิ้นเดียว2ชิ้นเอง ก็จริงของนายแต่ว่า อะไรฮะวัวนี่เยอะเลยดูดิวัวสามารถผลิตนมได้มีลูกได้ให้เนื้อให้วัวให้หนังคุ้มกว่าเยอะเพื่อน มันก็จริงของนายแต่ว่านะนายไม่เข้าใจเหรอหมูน่ะมันช่วยชีวิตคุณได้นะนุ๊บมันช่วยยังไงเนี่ยขอภาพดินี่ดูคลิปวิดิ โห หมูไม่ใส่หมวกเหล็กอย่างกับว่าในนี้มีจริงโม้เนี่ยไม่ได้โม้เอ้ยแต่หมูมันช่วยชีวิตคุณได้เว้ยแล้วแต่ถ้ามันช่วยนะก็เรื่องของนายนะอ๋อไก่จ๋าโอ้ไก่โอ้โหเดี๋ยวนะเข้างี้เลยเหรอโหเดี๋ยวนะอย่าทำฟาร์มข้าวลูกนะถ้าลูกเมื่อไหร่จับเป็นไก่ย่างนะไอ้ไก่ กุ๊ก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 ไม่ต้องมากุ๊กกุ๊กเลย เอาล่ะขอข้าวหน่อยเอา2ตัววันนี้ เฮ้ย เอาละวัวจ๋าวันนี้หมูไม่ต้อง เฮ้ยว่าแต่หมูมันกินข้าวเหรอโอเคหนึ่งตัวหนึ่งตัวปั๊มกัน จะเกิดมีลูกตุ้มเรียบร้อยไม่รู้ไหนพี่พูดเมื่อไหนพี่พูดเป็นเมียเฮ้ย เที่ยงเลยเนี่ย มาพอเถอะดีกว่า อรุณสวัสดิ์ครับลุงสมิธโอ้อรุณสวัสดิ์น่ารักเอ้ยลุงมีผลงานชิ้นโบแดงนะเกี่ยวกับธนูนะธนูลุงสุดยอดเลยนะนูป่ะ ไอ้นูบอรู้สึกว่าจะไปที่สวนแล้วนะอ๋อครับผมขอบคุณครับ เฮ้ยไม่รู้เลยธนูมันใช้แน่นอนเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย อะไรนุ๊บเกิดอะไรขึ้น โอ้ยมึงตื่น โอ้ยว่าไงนุ๊บคือเมื่อวานเนี่ยฉันเพิ่งเห็นว่าไอ้ต้นนั้นมันจะโตแล้วมันก็หายไปเลยเพื่อนหายไปเลยเหรอนี่โตต้นนึงเนี่ยไม่เพื่อนเมื่อวานนั้นไม่เห็นเลยตอนนี้มันเต็มปึ๊ดเลยอ่ะเออก็จริงของนั้นมันแบบมันเต็มปึ๊ดเลยเอ้าเฮ้ยทำไมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันเพื่อนโอ้โห ไอ้หัวขโมยมันหัวมันฉลาดเว้ย เอาเสร็จปุ๊บแล้วเอาเก็บเลยเก็บแล้วก็ปลูกด้วย ฉลาดจริงไอ้โจรพวกนี้ โอเค เดี๋ยวโจรจะจัดการเนี่ยฉันจะเฝ้าบนหลังคารู้มันจะมีใครมาขโมยได้เลยเพื่อนได้เลย ว้าวนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเดี๋ยวไอ้คนสุกไอ้รอบนึงอะไรเนี่ยไอ้เลี้ยงหมูเฮ้ย เลี้ยงหมูดี เอาเฮ้ย โอ้ยหมูหายเฮ้ยวัวหาย เฮ้ยวัวหายเดี๋ยวเอ็มรอดเดี๋ยววัวหายไปไม่รู้ว่าโอ้ทำไงดีโอ้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอ้โหแสดงว่า โจร มันชอบวัวแต่ทิ้งวัวไว้ ได้จะเจอได้หมู หีไม่ใช่หมูดิวัวเฮ้ยสลับคำเลยเฮ้ยเอาละคืนนี้จะเต็มตัวดี ฮะวัวหายเหรอไม่ วัวเป็นสิ่งสำคัญแท้ๆเอามันไม่เอาหมูไปเฮ้ยหมูเก่งนะเว้ยหมูเก่งบ้าแล้วไม่เห็นสักอย่างเลยได้รู้ประโยชน์ของหมูมันเก่งแค่ไหนไงรู้ว่านูมนะ เอาสมิธ อ๋ออะไรว่าไงล่ะเอ้ยผมมันต้องการเต็มตัวคืนนี้เดี๋ยวผมจะเตรียมตัวในคืนนี้เลย โอเคปุ๊บอุปกรณ์ดาบพร้อมนี่ฟันตูดบาเอ้ยฟันให้นี่เลยเอาล่ะกินขนมปังงำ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  กินเข้าไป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  ฮะฮานูพร้อมเอ้ย ฮานูเด้งเด้งโอเคเลยโอ้ เดี๋ยวนะเฮ้ยมันมี spoil ปุ๊บ อันนี้โอ้ power V frame V สุดยอดเลย ต่อไปนะรู้สึกว่าสามารถจะเลี้ยงหมูเชื่องได้ ถ้าทำตาม MV ก็เดี๋ยวมีกี่ตัวนะ1 2 3 4 5 6 3 4 5 6โอเคต่อไปก็คือเอาข้าวมาให้มันกินเพื่อมันเชื่อง จากนั้นก็กับลูกน้องเราทำอะไรเพื่อนนานนะพี่ไม่หมูเชื่องหมูมันเชื่องด้วยอ่ะนานนะ เอาล่ะทีนี้จะเอาหมูไปให้สมมันทีนี้มันก็จะกลายเป็นหมูสุดเทพเนี่ยมันจะช่วยเราปกป้องจากสิ่งชั่วร้าย ไหนฮะนี่ไงใส่เข้าไปหมวกนี่เนี่ยแม่เหมือนใน MV เลยโอ้โหคิดถึงมันมาจะไหลMV โคตรเก่า อีตัวให้ตัว มาข้าว กินเลยพ่อกินเลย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 กินแล้วก็อย่าสปาเฮนะนี่ไงมันสปาเฮแล้วโอ้โหปะโถเอ้ย อาซิด อ่ะใส่ไปปุ๊บมันจะกลายมันจะมีสร้อยคอตรงนี้ซึ่งมันสามารถถีบได้ไหมไม่ได้โอเคทีนี้แหละ <laughs> ไม่ว่าตัวดามจะบุกที่นี่มามันก็จะจัดการอย่างเลือดเย็นนะ ต่อไปฟาร์มข้าวเอาละต่อไปเจอกันนุบโอเคได้เลยเพื่อนได้เลยเจอทุนแน่พวกโจรนี่
2,000 years later.
อู้สุดยอดเลยนี่ผักที่นี่คุณภาพจริงๆเลยเก็บให้หมดเลยนะน้องงาน ได้พี่เลยพี่ได้เลยพี่เลยเลยเลย ที่แท้พวกแกไอ้เจ้าโจรขโมยผักเอ้ยมีไก่มองด้วยไหมไก่คือกล้องวงจรปิดนะเว้ย ขโมยนะพี่นะพี่นะโอ้โอ้ได้น้องได้น้องโอเคได้ใช่ไหมได้ใช่ไหมเอาหนูที่ไปกินนี่แน่ อะไรน้องน้องเบานี่น้องบ่าวน้องบ่าวขโมยผักใช่ไหมขโมยชอบขโมยใช่ไหมฮะ ไม่ทำไมแกจะแน่นี่แน่ดาบปราบมารนี่เนี่ยเจอได้แล้วมาดิมาดิมาดิจะเปล่าป้องกันไม่ด้วยนี่ป้องกันได้นี่นี่นี่ตีรัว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 ไม่ตีรัวตีรัวโอ้โหเจ็บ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  เป็นไงน้องบ่าวโอ้ยไปอ้า อะไรเนี่ยพี่ไม่ยอมนะเว้ยนี่เนี่ยตูกันไม่ได้อุ้ยอุ้ยมาดิไม่มาดิเออเดี๋ยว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 ได้ไม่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 อุ้ยอุ้ยว้า เฮ้ยวุ่นวายเลยอุ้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 ยวุ่นวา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 ยหมดแล้วโอ้โห ธนูลูกธนูไหนลูกธนู ลูกธนูลูกธนูไหนลูกธนู ลูกธนูลูกธนูหายโอ้โหเอ้ยลูกธนูหาย ยิงไม่ได้เว้ยนี่ก็ยิงจังเลยฮะ พ่อยังเงียบว่า นี่ก็ยิงจังเลยยิงจังเลยยิงเลยโอ้แต่ไม่มีธนูหายธนูนี่โอเคเสร็จตูไอ้นี่ไอ้นางโง่โอ้ย โอ้ย โอ้ย มาดิซอมบี้มาดิซอมบี้ดิ ซอมบี้มาดิมานี่มาเร็วเร็วโอ้โหมาเร็วโอ้ยพุนเป็นจอเห็นแหละ หมู help me please เอาหมูหาย เฮ้ยหมู เลยต้องให้หมูจัดการหมู ลูกหมูแข็งแกร่งเว้ย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาดิมาดิรอแล้วรอแล้วมาดิบอแบบอแบมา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 เรามาโอ้โหเป็นไง นี่โอ้โหเป็นไงหมูพุ่งชนโอ้โหโคตรเก่งเลยหมูตูโอ้โห นี่หมูเลยเนี่ยเฮ้ยเหมือนใน MV เลย เก่งจริงเลยหมูสุดยอด เป็นไงต่อสู้เคียงข้างเราโอ้น้ำตาจะไหลต่อสู้กับฮิโร่บายฮิโร่บาน โอ้หมูพุ่งชนหมูพุ่งชนเป็นไงเป็นไงกระจอกกระจอกกระจอก ตีตีตีหุยเป็นไง กระจอกคืนนี้แกะเสร็จตัวแน่เอ้ยไม่โอ้ยยิงผิด ขอโทษโทษบางทีมึงรับเองตอบน้ำหมูป่ะเอาไม่ตอบโถ่เอ้ย แหมเหมือนที่รู้บอกเลยหมูไม่เห็นมีประโยชน์เลยโถ่เอ้ยนี่ไง ดูแลเองดีกว่าเยอะเอ้ยเอ้ยโอ้แต่เราได้ผักขึ้นมาตั้งเยอะเลยเฮ้ยโจรชั่วๆปลาหมูกับข้าวโล <laughs> กับข้าวลังเร็วโอ้ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเฮ้ยคืนนี้